วันนี้จะมาสอนทำวิดีโอปักตะกร้าในแอปส้มนะครับ เพื่อติดตะกร้า ขั้นแรกนะครับ เรากดไปที่คำว่าวิดีโอครับ จะเจอหน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วกดขวาบนครับ ตรงรูปบวก กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ถ่ายวิดีโอสินค้าที่เราต้องการนะครับ อย่างกรณีนี้ผมจะถ่ายเป็นถุงเก็บอึหมานะครับ พร้อมแคปซูลนะครับ เราก็ทำการกดถ่ายไปเลย แบบนี้ แล้วเราก็พูดพูดพูดสรรพคุณสินค้า พูดบรรยายสินค้าไปนะครับ ว่าสินค้าตัวนี้ดียังไง ใช้ทำอะไร เนี่ย อย่างเช่นแบบห้อยที่ห้อยนี้เราสามารถห้อยติดกับปลอกคอสุนัขได้ เป็นต้น หรือว่าหรือว่าแบบมีที่คล้องคออะไรอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กดหยุด เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าถัดไปครับ พอมาหน้านี้ปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็เขียนข้อความหน่อย เพื่อแบบเป็นปกคลิปนะครับ ก็พิมพ์ไปว่า ถุงอึหมา ถุงเก็บอึหมาอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอ ถุงเก็บ แล้วแต่เรา ถ้าสินค้าเราเป็นอะไร เราก็ตั้งที่มันให้มันเข้ากับสินค้าเรานะครับ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างเฉยๆครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดคำว่า เราก็เลื่อนให้ตำแหน่งปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าถัดไป พอมาหน้านี้นะครับ เราก็คิดแคปชั่น ก็คือคำบรรยายนะครับ เราก็เขียนไปว่าสินค้าเราคืออะไร พร้อมติดแฮชแท็กนะครับ เราพิมพ์ปุ๊บ มันจะขึ้นแฮชแท็กที่กำที่แนะนำขึ้นมา แล้วก็ถ้ามันเป็นแฮชแท็กที่ต้องเพิ่มใหม่เราก็ไม่เอา เราแฮชแท็กที่มันมีการมองเห็นเยอะๆ อย่างเช่นอันนี้เราก็กดเข้าไป แล้วเราก็คิดคำใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็กดเข้าไปที่มันใกล้เคียงกับสินค้าที่เราต้องการนะครับ แบบนี้ ใส่ไปสัก สามสี่ อันหรือ สี่ห้า อันก็ได้ครับ หรือเยอะๆก็ได้ แต่ขอให้มันเกี่ยวข้องกับสินค้านะครับ แบบนี้ ถ้าสมมติว่าเราพอแล้วนะครับ แล้วก็จิ้มตรงกลางจอทีหนึ่ง พอมาหน้านี้เราก็เพิ่มสินค้าครับ กดที่คำว่าทั้งหมดปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าค้นหาสินค้าตรงแท็บช่องนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ไปว่าสินค้าเราอ่ะจะหาหาสินค้ายังไง ถ้าสมมติอย่างของผมอ่ะเป็นถุงเก็บอึหมา ผมก็พิมพ์ไปว่าถุงเก็บอึหมา มันก็จะขึ้นมาเต็มเลย แล้วก็เลือกสินค้าที่มันเหมือนกับที่เรารีวิวไปนะครับ ที่เราถ่ายวิดีโอ ให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ แล้วก็เลือกไป เราก็ดูว่าอ่ามันเหมือนนะ รายละเอียดมันเหมือนราคามันได้ อะไรอย่างนี้ แล้วเราก็กดคำว่าเพิ่ม เพิ่มเข้าไปครับ แล้วมันก็จะไปติดที่หน้าวิดีโอเราแบบนี้ครับ อันนี้คือการเพิ่มแล้วหนึ่งสินค้านะครับ เสร็จแล้วเราเพิ่มอีกครับ เพิ่มอีก เอาให้ได้สักห้า ห้าสินค้านะครับ แล้วก็กดเพิ่มไปอีก ทำเหมือนเมื่อกี้เลย ทำสักห้า ห้าสินค้าครับ ก็ทำวิธีเดิม ถุงเก็บอึหมา หรือใช้คำค้นหาอื่นก็ได้ครับ ที่มันแบบใกล้เคียง หรือมันหาเจอครับ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าเพิ่มเข้าไป เพื่อเพิ่มโอกาสที่สินค้านั้นน่ะ อาจะเห็นวิดีโอเราเยอะขึ้น หลายๆสินค้าจะได้เห็นวิดีโอเรา เราก็กดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลื่อนหา เลื่อนหา ค้นหา แล้วก็เลือก พอเลือกได้ปุ๊บก็กดเพิ่ม แบบนี้ ตอนนี้น่าจะสี่สินค้าแล้ว แล้วก็เพิ่มอีกตัวหนึ่ง เพิ่มให้ได้มากที่สุด ถ้ามันไม่ถึงห้าก็ไม่เป็นไร เอาให้ได้มากที่สุดครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ปุ่มเขียวๆพวกเนี้ย เขียวๆด้านล่างนะครับ ปิดให้หมด แล้วก็ปิดให้หมด แล้วเราก็กดโพสต์ครับ กดโพสต์ด้านล่าง ปึ๊บ นี่ครับ เสร็จแล้ว นี่คือการลงวิดีโอนะครับ ลงเสร็จแล้วทำตามนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าถูกใจก็แชร์ให้คนที่บ้านดูหรือเพื่อนดูก็ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธี อันนี้วิธีเช็คตะกร้าครับ ขอบคุณครับ